มีชายคนหนึ่งนะ พออายุได้สักห้าสิบกว่าปีก็เริ่มเป็นอัลไซเมอร์ แล้วก็อาการก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปสิบปีก็ พูดไม่ได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงความจำนะจำใครไม่ได้แล้ว พูดก็ไม่ได้ กินเองก็ไม่ได้ ต้องมีคนป้อนข้าวให้ ไม่ต้องพูดถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าห้องน้ำ แต่ก็โชคดีนะมีภรรยาที่ดูแลใจใส่อย่างดี ดูแลสามีมันก็ดูแลเด็กเลยนะ เพราะว่า สามีเนี่ยช่วยตัวเองอะไรไม่ได้สักอย่างอัลไซเมอร์นี่มัน มันไม่ใช่แค่ลืมลูกลืมเมียลืมชื่อตัวเอง พอเป็นหนักๆเข้า การควบคุมอวัยวะต่างๆแม้กระทั่งการกินก็ยังลืมเลยนะลืมถ้าเป็นหนักๆนี่ลืมแม้กระทั่งการกลืนนะ กลืนไม่เป็น แต่รายนี้ยังดีนะยังกลืนเป็นแต่กินไม่เป็นนะ ผ่านมาสิบปีเนี่ยวันหนึ่ง ภรรยาเนี่ย ออกไปข้างนอกเพื่อไป ซื้อของ ไปช้อปปิ้ง เอาของเข้าบ้าน ก็ให้ลูกชายสองคนเนี่ยซึ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ย ช่วยดูแลพ่อ สองคนนี้เนี่ย ช่วงที่ว่างๆก็ดูโทรทัศน์ ส่วนพ่อนี่ก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ใกล้ๆ แล้วจู่ๆเนี่ย พ่อก็เกิดล้มลงฟุบกับพื้นเลย และผิวก็เริ่มคล้ำ หายใจติดขัด ไม่เป็นจังหวะ เข้าใจว่าหัวใจคงหยุดเต้นนะหรือเริ่มหยุดเต้นแล้ว ลูกสองคนเนี่ยเห็นว่าสถานการณ์ทำท่าไม่สู้ดีแล้ว ขณะที่พี่ชายนี่ ดูแลพ่ออยู่ก็บอกน้องชายว่าให้โทร เก้าหนึ่งหนึ่งนะ ในอเมริกานี่เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย มันเหมือนกับ หนึ่งเก้าหนึ่งในเมืองไทยนะ แต่ที่จริงถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในเมืองไทยนี่ต้องหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนะ หนึ่งเก้าหนึ่งนี่ช้าไป แต่เมืองนอกนี่เก้าหนึ่งหนึ่ง พี่ชายบอกให้น้องโทร เก้าหนึ่งหนึ่งทันทีเลย เพราะ อาการพ่อนี่สงสัยจะหนักมาก พ่อนี่ยังไม่ทันจะลูกเนี่ยไม่ใช่น้องชายยังไม่ทันจะ ไปโทรศัพท์เลยก็ได้ยินเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา เป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมานานแล้ว เสียงนั้นบอกว่า ไม่ต้องโทรนะเก้าหนึ่งหนึ่ง บอกแม่ของเธอนะว่า ฉันรักแม่เธอ และฉันก็ไม่เป็นไร เสียงนั้นคือเสียงของพ่อ แล้วพ่อก็ หมดลมตาย เมื่อไปชันสูตรพลิกศพเนี่ยแล้วไม่ไม่ใช่ไปชันสูตรพลิกศพเนี่ยไปผ่าด้วยนะ ทางนิติเวช เพราะว่าตายที่บ้าน นะก็ต้องไป ทำการผ่า เพื่อ พิสูจน์ว่าตายเพราะอะไรแน่ ผ่าสมองปรากฏว่าสมองของ ผู้ชายคนนี้เนี่ย มันถูกทำลายไปเพราะโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเกือบจะหมดเลย ก็เลยมีคำถามนะว่า ในเมื่อสมองเนี่ยมันถูกทำลายไปเยอะเนี่ย ทำไมเนี่ยจึงสามารถพูดเป็นเรื่องเป็นราวได้ เราก็มีความเชื่อว่าคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเขาพูดไม่ได้ เขาลืมทุกอย่างแล้ว แล้วก็ ผู้ป่วยคนนี้ก็เป็นมาสิบปีไม่เคยพูดอะไรเลย แต่ก่อนตายเนี่ย เขาพูดเป็นเรื่องเป็นราว เขาจำลูกชายได้เขาจำ ภรรยาได้ แล้วก็พูดเป็นประโยคด้วย และที่มันน่าสนใจก็ว่าสมองก็ถูกทำลายไปหมดแล้ว พูดได้ยังไง อันนี้มันทำให้เราเนี่ยต้องตั้งคำถามนะ กับความเชื่อเดิมๆว่าเนี่ยคนเป็นอัลไซเมอร์นี่เขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว ที่จริงเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะรู้เรื่อง นะเพียงแต่เขา ตอบสนองไม่ได้ เคยมีคนถามว่าเนี่ยแล้วถ้าพ่อเป็นอัลไซเมอร์แม่เป็นอัลไซเมอร์นี่จะ น้อมจิตให้เป็นกุศลได้อย่างไรนะ เพราะเขาไม่รู้เรื่องแล้ว ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ เพราะเขายังมีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องได้ แต่จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในบางกรณีนี่ก็สามารถพูดได้ด้วย แล้วมันก็มีกรณีแปลกๆนะเกี่ยวกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะ ยังมี บ้านหนึ่งเนี่ย แม่เป็นอัลไซเมอร์ เป็นมาหลายปี ลูกสาวก็ดูแลแม่ วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนของลูกสาว มาบอกว่าแม่ของเธอเข้าฝันนะ แต่งตัวสวยเลยแหละ แล้ว แม่ที่เข้าฝันนี่ก็บอก ผู้หญิงคนนั้นว่าเนี่ย ช่วยไปบอกเพื่อนเธอนะว่าเนี่ย พรุ่งนี้ฉันจะไปแล้ว เพื่อนของเธอเนี่ยคือลูกสาวของ แม่ที่เป็นอัลไซเมอร์นะนะ เพื่อนก็มาเล่าให้ ลูกสาวของผู้ป่วยฟัง เนี่ยว่าแม่ของเธอเข้าฝันนะแล้วบอกฉันอย่างเงี้ย ปรากฏว่าพอถึงเวลานะวันรุ่งขึ้น ผู้ป่วยก็ไปจริงเลย เขามีวิธีนะ ในการสื่อสารกับลูก ด้วยการเข้าฝัน แต่ว่ากรณีที่เล่าเมื่อสักครู่เนี่ย มันชัดเลยนะไม่ได้เข้าฝันเลยพูดตรงๆเลยบอกว่า บอกแม่ของเธอนะว่าฉันรักแม่เธอนะ และฉันไม่เป็นไร แล้วก็หมดขาดใจตายเลย ก่อนตายนี่ยังพูดได้นะ แถมเป็นอัลไซเมอร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันชี้เห็นนะว่า ไอ้ จิตกับสมองนี่ มันอาจจะไม่ใช่อันเดียวกันก็ได้นะ สมองถูกทำลายไปเยอะแต่จิตนี่ยัง ถ้ายังไม่ ไม่ดับไปเนี่ยก็ยังสามารถจะรับรู้อะไรได้ อย่าว่าแต่คนอัลไซเมอร์เลยนะคนที่หัวใจหยุดเต้น หรือสมองตายเนี่ยอย่างในอเมริกานี่มีผู้ชายคนหนึ่งนะอายุประมาณสักสี่สิบห้าสิบ หัวใจขาดเลือดหัวใจวาย สมองขาดเลือด กว่าจะ ไปถึงโรงพยาบาลนี่ก็ สมองขาดเลือดมา เรียกว่าเกิน สี่ห้า นาทีแล้ว ก็แปลว่าสมองตาย หมอเนี่ย ทำการตรวจสอบหลายอย่างนะตั้งแต่การ หยิกนะ หยิกที่ เล็บนะ เล็บนิ้วนิ้วมือ ไม่มีการตอบสนองเอาเข็มจิ้มก็ไม่ตอบสนอง พูดก็ไม่ตอบสนองเปิดเปลือกตา ม่านตาก็ไม่ขยับ ทำอะไรเนี่ยก็ ไม่มีการตอบสนอง อย่างนี้ก็สันนิษฐานได้แล้วนะว่าสมองนี่ ตายแล้ว แต่เขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะ เขาทำการเอ็กซเรย์ด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ บอกว่าสมองถูกทำลายไปเยอะเลยเพราะว่าพอขาดออกซิเจนเนี่ย สมองมันจะตายเป็นจุดๆเลยนะเขาเห็นรอยรอยที่สมองตายเนี่ยเป็นจุดๆเกือบสิบจุดนะ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังตรวจ คลื่นสมอง ปรากฏว่าแบนราบนะ คือคนเราเนี่ยถ้าหากว่ายังไม่ตายนะสมองทำงานได้มันจะมีคลื่นสมองแม้กระทั่งเวลาหลับเวลาฝัน แต่กรณีนี้เนี่ย คลื่นสมองแบนราบ หมอบอกว่า สมองตายแล้วล่ะ แต่ว่าญาติพี่น้องยังไม่ยอมให้สู้ต่อนะ หมอก็เกิดฮึดสู้เหมือนกันนะ เผอิญนะไปอยู่ในโรงพยาบาลที่มีเครื่องเครา ก้าวหน้ามากนะเขามีห้องเรียก ไอ ซี ยู พิเศษเรียกว่า เอ็น ไอ ซี ยู เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การดูแลสมองโดยเฉพาะเลย สี่ห้าเดือนต่อมาเนี่ยบอกว่าคนไข้ได้ฟื้น และกลับมาเดิน ใช้ชีวิตได้ตามปกติเกือบปกติเลย ซึ่งปกติแบบนี้ถ้าฟื้นก็ต้องเป็นผักนะ ต้องอยู่ได้อยู่ได้ด้วยท่อ ช่วยหายใจหรือเครื่อง ฟีดอาหารแต่นี่ เดินได้ปกติเลยเป็นหมอนะ เรียกว่าเป็นอัศจรรย์มากนะ เพราะว่าสมองตายแล้วเนี่ยยังฟื้นขึ้นมาได้แสดงว่าสมองเนี่ยมันมีการ ฟื้นตัว แต่ที่มันน่าแปลกคือว่าเขา ผู้ป่วยเนี่ยเขาเล่าว่าตอนที่เขา ตอนที่หมอสันนิษฐานว่าเขาเนี่ยสมองตายอยู่ในภาวะดีฟโคม่าหรือโคม่าลึกเนี่ย เขาได้ยินทุกอย่างที่หมอและพยาบาลคุยกันนะ เขาอธิบาย เขาจำเป็นถ้อยคำเขาจำถ้อยคำเป็นประโยคประโยคเป็นคำคำได้เลย หมอนี่ทึ่งมากนะว่าเพราะตอนนั้นสมองตายแล้วเนี่ย แล้วทำไมถึงได้ยิน และยังจำได้ ทั้งทั้งที่พูดก็ไม่ตอบ นะเปิดเปลือกตาก็ ม่านตาก็ไม่ขยับ อันนี้มันเป็นเรื่องอัศจรรย์มากที่แสดงเห็นว่า สมองตายเนี่ยแต่ว่าถ้าจิตยังไม่ดับนี่มันก็ยัง ยังเห็นยังได้ยินนะ แล้วมันมีกรณีที่ได้ที่ได้ที่เห็นด้วยนะไม่ใช่แค่ได้ยิน ซึ่งก็เคยพูดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ชี้เห็นนะว่า คนไข้เนี่ยที่เราเห็นว่าเขาหมดหวังแล้ว เพราะว่าเป็นผักก็ดีโคม่าก็ดีสมองตายก็ดี เขายังรับรู้ได้ รวมทั้งคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะ เขาก็ยัง มี ยังสามารถที่จะคิด แล้วก็นึก หรือจดจำ ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเขาเนี่ยอย่าไปมองว่าเขาเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ ให้มองว่าเขาเหมือนคนปกติ พูดคุยกับเขาเรื่องดีๆที่ทำให้เขามีความสุขมีความภาคภูมิใจ หรือว่าจิตใจน้อมไปในทางที่เป็นกุศล อันนี้คือความหวังนะที่ เราสามารถทำให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้ เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นมิตรภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ